สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับหลายท่านสงสัยเอ๊ะทำไมช่วงนี้ไอ้แอดมินเนี่ยทำคลิปนะครับ สนับสนุนคนที่ขอสัญชาติไทยใหม่นะครับเยอะเลยนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าช่องไอ้เป๋อไอ้ป่องเนี่ยทำเพื่อประชาชนนะครับและทำเพื่อสังคมครับเพื่อนๆในเมื่อประชาชนคนเสื้อแดงและคนเสื้อส้มเนี่ยเขายินดีนะครับที่จะให้พรรคการเมืองของเขาเทกระจาดแจกสัญชาติให้ประชาชนจากประเทศอื่นนะครับดังนั้นแน่นอนไอ้เป๋อไอ้ป่องย่อมต้องสนับสนุนอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอาก็เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนที่ต้องการจะผลักดันเศรษฐกิจด้วยการแจกบัตรประชาชนนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอาพอเรามีประชาชนเข้ามาเพิ่มมากๆเนี่ยนะครับเศรษฐกิจมันจะได้เติบโตนะครับหลายคนงงนะครับแหมมาคอมเมนต์ด่าไอ้เป๋อไอ้ป่องว่าเอ้าแล้วมันอยู่มาตั้งเป็น10 ปีไม่เห็นเศรษฐกิจจะดีขึ้นเลยนะครับ <laughs> วันนี้ คุณเข้าใจไม่ถูกนะครับเพื่อนๆเพราะพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนไม่เคยพูดว่าจะผลักดันเศรษฐกิจไทยนะครับ มันอาจจะเป็นเศรษฐกิจจากประเทศเพื่อนบ้านก็ได้นะครับถ้าแอดมินเข้าใจไม่ผิดนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทคุณเสียนะครับเอโรตาโปนและคนที่เลือกพรรคการเมืองเพื่อไทยและพรรคประชาชนเขาก็ไม่เคยพูดว่าจะแจกบัตรประชาชนเพื่อผลักดันเศรษฐกิจของไทยเพราะอะไรล่ะครับเอาก็เขาประกาศตัวเลขออกมาแล้วว่าโต 2.5 บ้าง 3% บ้างนะครับก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่เป็นปกติอยู่ทุกปีนะครับแต่นะครับมันน่าตื่นเต้นที่เศรษฐกิจจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยแม้แต่กระทั่งสหภาพเมียนมาเนี่ยอุ้ยเขายังโตเยอะกว่าเราเลยนะ <laughs> นั่นหมายความว่าอะไรครับแสดงว่าเขาอาจจะคาดหวังจะให้เศรษฐกิจจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยดีขึ้นเพื่อให้ประชาชนกินดีอยู่ดีนะครับเพราะเขาไม่เคยพูดว่าจะให้ประชาชนคนไทยรุ่นเก่าที่มีบัตรประชาชนและลงคะแนนเลือกพวกเขามากินดีอยู่ดีนะครับเขาบอกเพียงว่าต้องการให้ประชาชนกินดีอยู่ดีดังนั้นไม่แปลกใจหรอกนะครับถ้าหากจะมีประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านได้รับสัญชาติไทยแล้วเขากินดีอยู่ดีถือว่าเป็นประชาชนใหม่ที่โชคดีและก็เศรษฐกิจดีช่วงนี้บอกตรงๆนะครับเศรษฐกิจเนี่ยโอ้โหกำลังเขาเรียกว่าขยายตัวเร่งด่วนเลยตามสำนักงานเขตต่างๆหรือที่ว่าการอำเภอเพราะอะไรล่ะครับเอาก็ได้ข่าวว่าการแจกจ่ายบัตรสัญชาติรอบนี้นะครับแหม มีเงินทั้งบนโต๊ะใต้โต๊ะเนี่ยโหวิ่งกันวุ่นเลยนะครับบางท้องที่เนี่ยบัตรเนี่ย 6,000 นะครับบางพื้นที่เนี่ยราคาหลักหมื่นนะครับเฉียดแสนก็มีครับแล้วแต่อำนาจของผู้ที่มาร้องขอบัตรประชาชนว่าเขามีอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยในการได้บัตรประชาชนเท่าไหร่เพราะถ้าไม่เช่นนั้นในแอดมินก็คงไม่เห็นคอมเมนต์ของประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านที่เขาบอกว่าการขอสัญชาตินะครับในแต่ละท้องที่เนี่ยมีการเรียกรับผลประโยชน์นะครับส่วนตัวนะครับแหมรู้สึกเป็นห่วงนักการเมืองทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนเพราะอะไรครับเขาประกาศแข็งก้าวเลยนะครับว่าไม่มีนโยบายในการเรียกรับเงินรับทองนะครับ นโยบายนี้นะครับทำโดยใช้เงินงบประมาณภาษีของคนไทยที่ลงคะแนนเลือกพวกเขามานะครับดังนั้นนะครับประชาชนใหม่เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายและถ้าหากมีค่าใช้จ่ายเนี่ยสามารถร้องกับเขาได้แต่นะครับคนที่มาขอบัตรประชาชนส่วนใหญ่นะครับไอ้แอะมึงไปฟังเขามาเนี่ยเขาบอกไม่กล้าร้องเรียนกลัวถูกตะสินะครับแหมแอดมึนก็เป็นห่วงครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าเผื่อมันถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐกลั่นแกล้งก็ได้นะครับเพื่อนๆมันคิดไปได้หมดดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะครับในการแก้ปัญหาไม่ให้ประชาชนที่เห็นต่างวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการคอร์รัปชันหรือไม่ให้ประชาชนใหม่ที่เป็นประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวพม่าเขมรที่เขามาเกิดมาเรียนมาโตอยู่ในเมืองไทยแล้วอยากได้สัญชาติพวกเขาจะได้ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนักการเมืองว่าไปออกข้อบทกฎหมายนะครับเพื่อเอื้ออำนวยประโยชน์ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเรียกรับผลประโยชน์อย่างที่เป็นข่าวนั่นแหละครับเพื่อนๆดังนั้นในแอดมินขอเสนอวิธีการแจกสัญชาติโดยไม่มีเงื่อนไขครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าถ้าคุณมีเงื่อนไขเนี่ยข้าราชการประจำหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมันเรียกรับผลประโยชน์ได้นะครับนักการเมืองก็ประกาศชัดเจนว่าไม่ได้เข้ามาทุจริตคอร์รัปชันนโยบายไหนถ้ามีปัญหานะครับเขาก็บอกว่าสามารถต่ออายุได้ยกตัวอย่างเช่นการแจกสัญชาติในรอบนี้ใน1ปีเนี่ยถ้าเกิดใครทำไม่ทันหรือร้องขอไม่ทันเนี่ยก็อาจจะมีมติของครม.อนุญาตให้ขยายเวลาหรือเพิ่มเติมได้อีกไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ ดังนั้นนะครับไอ้มติเหล่านี้นะครับส่วนตัวคิดว่าควรจะยกเลิกไปให้หมดครับก็คือออกเป็นกฎหมายนะครับไม่ต้องถือบัตรประชาชนเลยดีกว่าหรือไม่ครับเพราะบัตรประชาชนนี่เป็นตัวปัญหาครับเพราะผู้แทนนะครับทั้งพรรคเพื่อไทย และพรรคประชาชนเนี่ยพูดดังลั่นในสภาเลยว่าแรงงานต่างด้าวและผู้ที่อาศัยอยู่ใหม่สัก10 กว่าปีเนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่มีบัตรประชาชนเขาเข้าไม่ถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของการ เป็นพลเมืองหรือนะครับสวัสดิการของรัฐครับเพื่อนไอ้แอดมึนก็เป็นห่วงเลยนะครับแสดงว่าอะไรครับถ้าเราไม่มีบัตรประชาชนมันก็จะไม่ต้องเกิดปัญหาไงครับมีแค่ตัวเลขรายชื่อในทะเบียนราษฎร์ก็พอส่วนนะครับ แรงงานต่างด้าวหรือประชาชนจากประเทศอื่นที่ต้องการเข้ามาเป็นแรงงานเนี่ยคุณก็แค่ใส่ตัวเลขเพิ่มให้เขาเท่านั้นเองสำรวจเจอที่ไหนก็ใส่ตัวเลขให้เขาไปเลยว่าเขาเป็นคนไทยและก็มีชื่อมีแซ่จะหม่องจะแหม่งหรืออะไรก็ช่างหัวมาเถอะครับเพื่อนๆเห็นไหมล่ะครับเพื่อนเขาก็สามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการของรัฐได้แล้วแถมยังไม่มีปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเพราะไอ้นโยบายนี่แหละครับต่างๆที่ไปออกกันหรือไปต่ออายุเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นปัญหาก่อนหน้านี้ก็เรื่องแรงงานอย่างเขมรเนี่ยมีการเรียกรับผลประโยชน์ปีหนึ่งตั้งหลายร้อยล้านนะครับโอ้โหและนี่กี่สิบปีครับเพื่อนๆและไอ้ที่ไม่ได้ถูกขึ้นทะเบียนอีกละครับเพื่อนโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะ <laughs> ไวยงามไส้ถ้าพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนเนี่ยจริงใจอยากให้ประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านหรือแรงงานต่างด้าวกินดีอยู่ดีนะครับก็ช่วยพิจารณาไอ้กฎหมายเหล่านี้นะครับพวกคุณจะได้ไม่ถูกประชาชนคนเสื้อแดงคนเสื้อส้มเนี่ยเขาฟังแต่ข่าวเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันครับเพื่อนๆส่วนถ้าคุณคิดจะใช้นโยบายเหล่านี้ต่ออายุไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆและเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยส่วนตัวคิดว่าก็สมควรแล้วนะครับที่มันจะต้องถูกประชาชนทั้งใหม่และเก่าเขาด่านะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอตาปอน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง